แยกให้ออกลูกเรางอแงวัยทองสามขวบหรืองอแงเพราะเป็นเด็กนิสัยเสียไปแล้วสองสามขวบมาเชื่อว่าทุกบ้านต้องเจอปัญหาเหมือนกับบ้านมาม่าค่ะคือลูกค่อยๆงอแงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่สองขวบต้นๆไปจนถึงสองขวบปลายๆนะคะซึ่งบางทีเราอาจจะเหมาไปเลยค่ะว่าอ๋อมันเป็นอาการของวัยทองสองขวบวัยทองสามขวบแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เหมือนกันค่ะระหว่างการงอแงเพราะวัยทองสามขวบหรือกลายเป็นเด็กที่นิสัยเสียไปแล้วมาจะแยกให้แม่ๆอย่างเข้าใจง่ายนะคะเริ่มต้นเลยในช่วงวัย สองถึงสาม ขวบอะค่ะลูกน้อยของเราเนี่ยนะคะสมองของเขายังไม่สามารถพัฒนาทางด้านเหตุผลได้ดีขนาดนั้นอารมณ์มันก็จะนำมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่พอใจขึ้นเกิดการโดนขัดใจขึ้นเด็กจะงอแงก่อนเลยค่ะงอแงร้องไห้ไม่โวยวายเอาแต่ใจแบบนี้นะคะแต่ถ้าน้องเป็นวัยทองสามขวบจริงน้องจะมีสัญญาณบวกค่ะสัญญาณบวกก็คือถ้าเด็กงอแงปุ๊บได้รับการปลอบประโลมได้รับการพูดคุยกันด้วยเหตุผลค่ะสมองฝั่งเหตุผลจะค่อยๆ develop develop ขึ้นมาหลังจากโดนปลอบประโลมแล้วเด็กจะมีแนวโน้มที่จะสงบลงสงบลงและก็ยอมรับฟังได้อาจจะใช้เวลานานหน่อยค่ะห้านาทีสิบนาทีในการพูดปลอบกันแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าน้องกลับมาสู่จุดสงบได้นั่นถือว่าจบค่ะแต่เด็กที่งอแงจนติดเป็นนิสัยกลายเป็นเด็กนิสัยไม่ดีแล้วเขามักจะมีสัญญาณที่เรียกว่าสัญญาณลบสัญญาณลบคืออะไรยิ่งงอแงแม่ไม่ให้น้องก็จะร้องหนักขึ้นหนักขึ้นทำร้ายตัวเองขว้างปาเข้าของ ทุบตีคุณพ่อคุณแม่แบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ลบนะคะถามว่าสัญญาณลบเนี่ยมันเกิดขึ้นเองเหรอจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะแม่แม่มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมที่เขาเคยได้รับมาในอดีตค่ะว่าเขาถูกตอบสนองแบบไหนเวลาเขาร้องไห้งองแงหรือว่าเอาแต่ใจมันอาจจะเกิดจากการที่พ่อแม่เผลอค่ะบางทีเราทำงานเหนื่อยเนาะลูกงองแงหรือลูกงองแงในที่สาธารณะเนี่ยเรารีบให้อะไรสิ่งที่เขาต้องการเลยเขาก็จะเรียนรู้ไปแล้วค่ะว่าถ้าเขางอแงหนักขึ้นเรื่อยๆร้องขึ้นเรื่อยๆพ่อแม่จะให้ในสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นสัญญาณพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นสัญญาณลบติดตัวเด็กแล้วพอถึงวันหนึ่งอ่ะมันจะเอาออกได้ค่อนข้างยากน้องก็เลยกลายเป็นเด็กที่งอแงนิสัยเสียติดตัวไปและจะไม่เหมือนกับวัยทองสามขวบแล้วค่ะช่วงที่เขาเป็นวัยทองสามขวบแม่จะเหนื่อยค่ะในการปลอบเขาค่ะพูดให้เขาสงบนะคะแต่แม่เชื่อเถอะว่าแม่จะเหนื่อยแค่ช่วงนี้หลังจากนั้นแม่จะสบายไปตลอดนะคะแต่ถ้าลูกงอแงติดเป็นนิสัยเนี่ยมันง่ายกับแม่ในช่วงที่ดิวรับมือกับเขาณตอนนี้แต่ในอนาคตระยะยาวมามาเชื่อว่าแม่ก็ต้องมานั่งแก้แล้วก็มานั่งเหนื่อยทั้งชีวิตค่ะ